สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกห้า นะคะ แต่แอดขอสรุปของวันที่ สิบเก้า ให้ก่อนนะคะ ว่าเราแตกตัวไหนบ้างจะได้ตามถูกเนาะ สามตัวแตกไหม สองตัวเข้าไหม ตัวเจาะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะ โอ้ สามตัววันนี้ปังมากค่ะ หมายถึงตัวแอดนะ <laughs> ใครที่ตามสามตัวนะคะ โอ้ เสียดายตัวนี้เนาะ น่าจะเป็นสี่ค่ะ ส่วนเสียดายค่ะ ตัวนี้แอดเอาห้ามาแทนสี่เนาะ โอ้ยเนาะ ยันมาจะใส่ดอกหากระได จำไม่ได้แล้วค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ของวันที่ สิบเก้า นะคะ วิ่งลูดหนึ่งศูนย์นะคะ มีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ หน่อยเฉพาะกิจ สองเก้าศูนย์ นะคะ สองเก้าศูนย์เจ็ดหก เราแตกลูดศูนย์ แตกวิ่งศูนย์ แตกลูดศูนย์ แตกวิ่งศูนย์นะคะ แตกสองศูนย์เก้านะคะ นี่ค่ะ สองศูนย์เก้า นะคะ ก็กลับกันเอานะ แตกในตารางด้วยนะ ในกรอบสี่ตัวนะคะ แตกแค่อันเดียวนะคะ บางคนถามแม่สี่สามศูนย์มาจากไหน สองสามศูนย์มาจากไหนใช่ไหม ที่กรีดการ์ดกันก็โอ้ยเลขประจำตัวแอดทุกคน ถ้าออกศูนย์สี่สามก็จะโอ้ย ก็จะหมานอยู่ดิ ศูนย์สองสามนี่ยิ่งหมานหนัก สามตัวก็ไม่เป็นไรค่ะ สามตัวก็แตกนะคะ นอยพีนะคะ นอยพีศูนย์หนึ่งนะคะ ถ้าใครรูดก็ได้เด้งเลยค่ะ ศูนย์หนึ่งมาทั้งสองตัวเลยนะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ วิ่งรูดศูนย์หนึ่งแตกทั้งวิ่งทั้งรูดเลยค่ะ อันนี้ออกกระดานของเมื่อวานหมดเลยนะคะ สามตัวนี้ ตัวนี้ก็มาอยู่ค่ะ กระดานสามตัวของเมื่อวานทุกคนดูได้นะคะ โอ้แตกยับเลยเนี่ย โอ้ยบานค่ะ โอ้ยอิ่ม <laughs> เอฟ ซี วะ เอฟ ซี วะ จะสรุปถูกไหมทุกคนขออภัยนะ แอดเพิ่งกินอิ่มมาค่ะ นั่งสรุปหวยมันเลยอึดอัดเว้ย มาดูกันนะคะนอยปกเราก็เข้าไปที่รูดศูนย์เนาะรูดศูนย์ตัวเจาะเข้าแค่นอยเดียวค่ะ ตัวเจาะเข้าแค่นอยกิจนะคะ ตัวเจาะเข้าแค่นอยกิจนอยเดียวอุ้ยแต่นอย วี ไอ พี เราไม่น่าพลาดนะคะ น่าจะมาแปดสี่หนึ่งหรืออะไรก็ได้เนาะแปดสี่หนึ่งนะคะ โอ้ยมันมาหนึ่งสี่แปดนะคะ เราได้แค่วิ่งนะคะ เราแตะแค่วิ่งนะคะ วิ่งหนึ่งนะคะ วิ่งแค่หนึ่งลูดใครลูดไม่ได้นะคะ ทุกคนไปวิ่งดีกว่าแอดว่านะ ประหยัดงบด้วยแต่ว่าถือว่ามันโอ้ยพวกเจ้าไปลูดกลับไปกลับมาเหลือหน่อยก็วิ่งอีกเด้อคอยว่า วิ่งเสียน้อยกว่าอีกแล้วก็ โอ้ได้พอๆกันกับลูดเลยค่ะ ลูดนี่กลับไปกลับมาบนล่างนี่โอ้ยแต่ถ้าเอาแต่ตัวเจาะก็ถูกเยอะ ใครถูกแล้วก็หยุดเด้อค่ะ หยุดแล้วถูกแล้วก็หยุดนะคะสามตัวก็หาเอาในตารางแอดหรือว่าเอาของวันเก่าก็ได้ค่ะ ก็มีให้น้อยมีให้มากนะคะ บางทีก็หาจับเอาในนี้เอาค่ะ จับในตารางโอ้ตารางบางทีก็มาครบบางทีก็มาไม่ครบนะคะ ลองเอาไปพิจารณากันเนาะ ถ้าจะรูดก็รูดแค่เบิ้ลทุกคน พวกนี้วิ่งเอาดีกว่า ฮานอยมีทุกวันไม่ต้องรีบเล่นหรอกค่ะ แอดว่าวิ่งเอานี่คุ้มกว่านะคะ วิ่งเอาเนาะ รูดอุ้ยรูดเยอะจริงๆนะ สี่สิบกว่าตัว ไปกลับบนล่างอู้เว้ย ที่เป็นพวกเจ้ามักเล่นกันเนาะ <laughs> ว่าตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่ได้ว่าใครหรอก มักคักพี่น้องจ้ามันเข่าเส้นเลือดบ่ว่าหวยนี่ พาหวยไปออกหวยเนี่ย โอ้แต่ก็พอหมานอยู่เนาะสามตัว มาดูกันค่ะ มาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นหวยตามนะคะ หวยตามของแอด อันนี้เป็นเลขธูป อันนี้เป็นเลขหาจับเอาแถวนี้ละค่ะ มาดูกันเลยนะคะ วิ่งรูดแอดให้ไปที่แปดสามนะคะแปดสามจับคู่นะคะ แอดจะทำเหมือนตารางหวยลาวเนาะ แอดทำเหมือนตารางหวยลาวนะคะ แต่ทำไมตารางหวยลาวมันปังฮานอยเหลือเกินก็ไม่รู้นะคะ แต่พอเรามาทำตารางแบบนี้ไม่เห็นจะปังเหมือนหวยลาวเลยค่ะ แอดก็ทำอย่างนี้ให้นะคะ เพื่อที่ว่าจะ นี่ค่ะ เอาลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะเก้าสี่หกสี่ เก้าสามหกสาม เก้าสองหกสอง แปดสี่นะคะ แปดสาม แปดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง แปดแปดสามสาม แอดเอามาจากไหน เอามาจากนี่เลยค่ะ แปดแปดสามสาม นะคะ วิ่งรูดแอดให้ไปที่แปดสามนะคะ ตัวเจาะแอดให้ เก้าสี่หกสี่ เก้าสามหกสาม เก้าสองหกสอง นะคะ มันมาจากไหนตี อ้าวแอดก็ทำเหมือนตารางบางคนที่ไม่ชอบไม่ชอบรูดนะคะบางคนไม่ชอบรูดก็มาหาเอาในนี้ได้ค่ะมาหาเอาในนี้อย่างน้อยก็แตกหนึ่งนอยค่ะอย่างน้อยก็แตกหนึ่งนอยนะคะนอยเฉพาะกิจ นอยเฉพาะกิจนี่เป็นสูตรหลักของแอดเลยนะเพราะว่าสูตรแอดส่วนมากจะเข้านอยเฉพาะกิจค่ะแปดสี่แปดสามแปดสองนะคะเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองนะคะ ส่วนมากสูตรแอดนะคะถ้าเข้านอยเฉพาะกิจเล่นนอย วี ไอ พี ได้เลยค่ะแต่วันนี้นอย วี ไอ พี พลาดนะคะพลาดตัวรูดแต่ว่าได้ตัววิ่งนะคะพลาดตัวรูดแต่ได้ตัววิ่งค่ะ ก็ลองวิ่งเอาทุกคนพอได้ค่าปลาทูนะคะรูดอู้รูดเยอะจริงๆนะถ้ารูดนะ ช่วงนี้ ก็ลองเอาตัวเจาะไปจิ้มดูค่ะถ้าใครอยากอยากเล่นจริงๆเนาะไม่งั้นก็หาเอาในตารางไม่ก็มาหาตัดเอาในนี้ได้ค่ะ มาดูกันเลยนะคะในตารางคล้ายๆกันกับตารางเล่นทั้งวันเลยนะคะตารางวันนี้หนึ่งศูนย์แปดนะคะห้าสามเก้าหกนะคะหนึ่งศูนย์แปด ห้าสามเก้าหกนะคะจับคู่นะคะจับคู่แปดชุดแอดให้ไปที่หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าแปด หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามแปด หนึ่งสามศูนย์นะคะเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าแปด เก้าสามแปด เก้าสามศูนย์นะคะ ใครจะกลับหัวเป็นหกก็กลับนะคะส่วนตัวแอดกลับนะคะส่วนตัวแอดแอดกลับหกกับเก้าแอดกลับตลอดค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าถูกมานี่โอ้นานๆจะถูกทีเนาะ นานๆจะถูกทีก็ลองกลับหัวกันดูค่ะลองกลับหัวกันดูนะคะ ส่วนตัวแอดแอดกลับหัวนะคะใครไม่ชอบกลับหัวก็ต้องโอ้พิจารณาแล้วนะคะเพราะว่าถ้าออกกลับหัวมาตับแตกเลยนะคะ ส่วนเลขประจำของแอดก็จะเป็นสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สาม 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 สี่เนาะบางวันแอดก็เขียนให้บางวันแอดไม่ได้เขียนให้แอดลืมค่ะ ทุกคนใครชอบด้วยก็ลองพิจารณาดูแอดจะสอนวิธีตัดในตารางนะคะสอนวิธีตัดในตารางสามศูนย์ค่ะสามศูนย์ สามแปดนะคะห้า ห้าแปด ห้าศูนย์นะคะทุกคน อันนี้เป็นหลักๆนะคะเป็นหลักๆตัวรองจะเป็นหนึ่งสามเก้าสามนะคะหนึ่งห้าเก้าห้าค่ะกลับหัวด้วยนะคะใครจะกลับเป็นหกห้าก็ได้ค่ะลองพิจารณากันดูตัวข้ามฟากนะคะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดค่ะเก้าศูนย์เก้าแปดนะคะหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด เก้าศูนย์เก้าแปดค่ะทั้งหมดจะเป็นสิบสองคู่นะคะสิบสองชุด สำหรับในตารางนะใครที่ไม่ชอบตัวเจาะตรงนี้ก็มาหาตัดเอาในนี้ได้เลยค่ะตัดเอาไปเล่นดูค่ะ สามตัวตรงนี้ก็คือแอดเอามาจากไหนแอดหาก็หาจับเพิ่มในนี้ค่ะหาจับเพิ่มให้ในนี้นะคะบางตัวมันไม่มีในนี้สามศูนย์แปดไม่มีเห็นไหมเนี่ย มันสีมาอยู่บ่พี่น้องสามศูนย์แปด มันสวยอยู่เด้ สามศูนย์แปดอย่ามองข้ามมันดินั่น ช่วงนี้แปดมาบ่อยเนาะ ศูนย์แปดด้วยค่ะนี่ กระดาษมันก็ยึกกระยัก สามศูนย์แปดค่ะ ก็สามตัวแอดก็ไปหลายตัวค่ะลองเลือกดูนะคะใครชอบแบบไหนนะคะ ขนาดจับเยอะขนาดนี้บางบางวันก็ไม่เข้านะถ้าเข้าส่วนมากก็จะเป็นรอบปกรอบ โอ้ยนางก็เข้าทุกรอบนะคะเดี๋ยวนี้แอดก็เจาะจงไม่ได้สามตัวจะเข้ารอบไหนนะคะแต่ส่วนมากนางก็จะไปเฉพาะกิจค่ะ เฉพาะกิจ ส่วนตัวแอดแอดเล่นเจ็ดน้อยเนาะมีกาชาดมีเฉพาะกิจมีสามัคคีมี วี ไอ พี มีนอยปกแล้วก็นอยพัฒนาค่ะส่วนตัวแอดนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะสามารถเอาไปเล่นได้หมดทั้งเจ็ดนอยเลยนะคะทั้งนอยสามัคคีนอย พัฒนานอยกาชาดค่ะบางท่านยังไม่มีเว็บเล่นเนาะก็จะไปเล่นเว็บกาชาดมากกว่านะคะก็ไปได้ค่ะไปบ่อยนางไปบ่อยค่ะสูตรนี้นางไปบ่อย ต่อจากนี้ก็คงจะเป็นหวยลาวเลยนะคะตารางหวยลาวเลขล็อกหวยลาวเลขล็อกในหวยลาวออกอู้ออกหาหน่อยดีมากเลยทุกคนปังมากค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะใครชอบสูตรไหนอยู่ที่ดวงแล้วก็อยู่ที่สูตรด้วยล่ะค่ะทั้งดวงทั้งสูตรบวกกันนะคะก็ขอให้ปังขอให้เฮงนะคะขอให้แอดจับตัววิ่งลูดขึ้นถูกตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ